ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ท่านกำลังรับชมรายการ YouTube Channel นะฮะ นี่ก็เป็นรายการของผมนะฮะ YouTube Channel ก็โอเค เรามาเล่น ตอนนี้เราอยู่ในแมป เอ้ย ไม่ใช่แมป ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในแมป Survival Game เอ้ย ไม่ใช่ Survival อะไรวะ แมปพี่อะไรวะ จำไม่ได้แล้วช่างแม่งมาเล่นเลย ก็จะมีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปเลย ก็แมปอะไรวะ จำไม่ได้ช่างแม่งไป ลงมาแล้วนะ โอเค ได้ดาบ ได้โน่น ได้นี่ โอเค ได้ไก่ นะฮะ ก็จบกันไป ครั้งแรกนะฮะ ก็ไปแล้ว ครั้งที่สองนะฮะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ขออนุญาตปิดตรงนี้นะฮะ รำคาญ ก็มากันเลยนะฮะ ก็โอเค มาลงไปเลย โอเค แกช ให้เคิลโมดคิว ก็นะฮะ เห็นไหมฮะ เน็ต TOT นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเค คิว ฮัทคิวโมดคิวคิว Good game นะฮะ ก็โอเค ไม่เป็นไร อาหารเรามี โอเค นะฮะ ก็ต่อไปตรงไหนดี ต่อไปตรงกลาง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้คือความโง่ส่วนบุคคลนะฮะ ห้ามลอกเลียนแบบ ก็ไปต่อในครั้งที่สามเลยนะฮะ ไม่เคยได้ชนะอะไรกับเขามั้งเลย แมปเดิมนะฮะ ก็โอเค มาโรยนะฮะ แมปอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ชื่อผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะ ที่มึงแรปมา มันดูโง่เง่า ต้องใช้ควายอีกกี่ฝูงถึงจะโง่เท่า อย่ามาโง่ดักดาน โอเคนะฮะ ก็ kill fuck you kill kill โอเคนะฮะ ก็ไปได้อยู่ เราจะไม่โง่อีกแล้วนะฮะ เฮ้ย นะฮะ โอเคฮะ ความโง่ส่วนบุคคลอีกแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ครั้งที่สี่ เรามาต่อกันเลย เหมือนเพิ่ง 4 ทีนะฮะ แต่ทำไมมันครั้งที่สี่แล้ว นะฮะ ก็ไม่เป็น ก็แบบคริสต์มาสนะฮะ ก็ Survival Game Block Kill Hardcore Mode ไม่ใช่ Survival Game นะฮะ มันคือแมปอะไรก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนี่ ไม่เป็นไรเลยนี่ ก็ลงไปเลย Kill Fill Kill Kill The Kill Gaming นะฮะ อะไรเนี่ย เอาเข้าไป แหลกได้แหลกดีนะฮะ ก็โอเคเลย โอเค นี่นะ ไหนนะ บอกแล้วฮะ มันกวนตีนนะฮะ เนี่ย ก็นะฮะ ขออภัยที่เงียบไปด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรจะพูด อ๋อ อย่าแหลกดิ ก็โอเค ต่อไปเลย คิว อ้าว ไอ้เหี้ย นึกว่าไปเกาะ นึกว่าไปเกาะนู้นนะฮะ ก็คิวไปได้แล้วหนึ่งตัว โอเค เปลี่ยนเกงเลย โอ้โห เอาดาบมาเยอะๆนะฮะ ก็เราได้ตัวมา ลองตีนด้วยนะฮะ เอาลองตีนมา โอเค ครบชุดแล้ว ก็นะฮะ เอาไว้บล็อก ไปเลย ขึ้น ขึ้น เฮ้ย มีตรงนี้มันมีหีบอีก เออ โอเคเลยนะฮะ ก็ลอย นี่ ถือ อันนี้ก็ถือนี้เลย นี่ก็ถืออันนี้เอาไว้ อันนี้ก็ถืออันนี้เอาไว้นะฮะ หิว เผื่อหิวนะฮะ เผื่อเหี่ยว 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 โอ้ย ก็นะฮะ ไปครั้งที่ 5 เลย อ่ะ คิว คิว ฮาร์ดคอร์ คิว ก็แมปเดิมอีกแล้วนะฮะ ลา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  เอาไว้ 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 โอเค ยาวไป ยาวไป คิว คิว ไปเลย ไปเลย สาม สอง หนึ่ง ไป คิว กลาส คิว ลา ลา บา คิว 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 ลา ลา คิว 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 วิเซล คิว กลาส อุตาปะซารา โอ้โห เราได้ของดีแล้วนะฮะ โอเค ดีแล้ว เออ ก็เอานี้ กางเกงเสื้อ โอเค ก็นะฮะ ก็ไปเลย เราจะตุ๋ยตูดเขาได้หรือเปล่านะฮะ เฮ้ย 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 นึกว่าดาบไอ้นี่กูหาย กูเครียดเลยนะ โอ้ แหลกจังเลย นะฮะ ความแหลกนะฮะ เน็ต ความแหลกของเน็ต TOT นะฮะ ก็อย่างนี้ ก็กดเกมเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ โอเค ก็ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เข้าใจไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ เอ้ย ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Holy shit. โอเค โอเค เจ้า go โอเค จบเกม